สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของยายสิ สวัสดียามบ่ายที่เมืองไทยนะคะ อาหารเช้าของยายสิค่ะ ยายสิกินสับปะรดตอนเช้า ที่นี่ประมาณแปดโมงครึ่งค่ะแปดโมงครึ่งตอนเช้า ยายสิตื่นสายดง อืม ทำงานทั้งเช้าทั้งเย็นแล้วก็วันหยุดด้วยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปอีกแล้วค่ะ ดูค่ะเหมือนเดิมค่ะ ยายติไม่ได้กลับเมืองไทยห้าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่โควิดเลยค่ะ อร่อยมาก เพราะว่ากินแกงสับปะรดก็ดีค่ะ ยายสิเลยจัด อืม อืม
บอกนะคะว่าชื่ออะไร
ให้คุณผู้ชมทายมาดีกว่า
เออ
ว่าเราแต่งเป็นตัวอะไร
เป็นยังไงกันบ้างสงกรานต์เมื่อวานเริ่มอย่างเป็นทางการนะคะ
เออ
สิบสาม วันนี้ สิบสี่ ค่ะ สิบสี่เมษายน
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อว่าถ้าคนที่ดึกดื่นเมื่อคืน เช้านี้อาจจะยังไม่ตื่นก็เป็นได้ แต่บางคนก็ตื่นเช้าจนชินก็อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้ยังคงมีข่าวสารที่หลากหลายนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นเริ่มต้นแจ้งเตือนก่อนเลยสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับสามีสีทองสองตอนสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ยังไงต้องห้ามพลาดเลยนะคะ สามีสีทองสองตอนสุดท้าย เพราะว่านี่กำลังจะเป็นบทสรุปแล้วนะคะ คุณผู้ชมว่า เอ๊ะ แล้วยังไงกันดีสามคู่ผัวเมียคู่นี้
อืม
มันจะจบลงแบบไหนนะคะ มันจะ happy ending ตามแบบที่เขาคาดคิดเอาไว้ไหมว่าชีวิตคู่อยากจะให้มัน เป็นแบบนั้นก็มารอติดตามได้เลยนะ
Tak for ananas.
เอาไปคามา
คะหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวสามทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ ส่วนวันนี้ช่างประจำบ้าน ปีใหม่ไทยทั้งทีเริ่มต้นศักราชใหม่
อืม
เปิดตัวพิธีกรใหม่ไปเลยค่ะ
อืม
นี่น้องขวัญธรรมจาก The Real Next Gen ค่ะพี่บอล
โอ้
มาเป็นคู่หูคู่ใหม่กับพี่ฮ่องเต้นะคะ
ครับ
อุ้ยแล้ววันนี้เขาบุกป่าไผ่ไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย
เออ
โอ้ยวัสดุจากธรรมชาตินะ
โอ้โฮ
โอ้ น่าสนใจมากแล้วไม่ได้ไกลกรุงเทพด้วย เจอกันได้วันนี้ สิบโมงครึ่งนะคะ ช่างประจำบ้าน
อืม
ส่วนหน้าร้อนแบบนี้ คุณผู้ชมอย่าทนร้อนค่ะ
ครับ
สุดจัดประเทศไทยเขาจัดแคมเปญสุดจัดร้อนจัดอมรินทร์แจกแอร์แล้วแจกจริงๆนะ
อืม
ไดกิน Max Inverter Star เค คิว Series ขนาด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู แจกแอร์ตั้งแปดเครื่องแน่ แล้วเราก็แจกให้เฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของอมรินทร์ทีวีเท่านั้นเพราะฉะนั้นไปโหลดมาเลยค่ะ
อืม อร่อยอยู่ค่ะ
สามสิบสี่ เอช ดี App นะคะ ดาวน์โหลดก็ฟรี
อืม
โหวตร่วมกิจกรรมก็ฟรีนะคะ แล้วก็รับกันแบบฟรีๆไปเลย แปดเครื่องเนี่ยก็เหยียบเหยียบสองแสนแล้วนะ
อ
โอ้โหืแจกจริงๆอ่ะคุณผู้ชมหน้าร้อนอย่างนี้
ม เออแจกใหญ่แจกหนัก แจกเต็มนะ
เข้ามาโหวตกันได้เลยค่ะ
ครับ
อ่าร้อนๆแบบนี้พาไปเที่ยวทะเลกันหน่อยดีกว่าภาคใต้ของประเทศไทยทะเลสวยๆทั้งนั้นเลยนะอย่างภูเก็ตเนี่ยหลายคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันในช่วงสงกรานต์อย่างครั้งนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเขามาจากเมืองนอกเมืองนามาเที่ยวภูเก็ตประเทศไทยแล้วเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันพอขึ้นรถไปเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆเจอเจ้าถิ่นมาทุบรถค่ะ
อืม
เอ้า
อืม
ไม่ตนทำไรนี่ ตนทำไรนี่ ไม่ตนทำไรนี่ ไม่วัด ไม่ตนทำไรนี่ ไม่แล้ว แล้วผมจอดข้างหน้านู้น Drive, man. Go.
He broke the car. He broke the car. Drive the car, please drive the car.
Go, go.
Go, gas.
Stop. You stop.
Ah, you stop. It's crazy. Don't stop the car.
ได้ยินเสียงในรถไหมในรถเนี่ยเป็นฝรั่งนะ
อืม
เขาก็พยายามจะบอกว่าอุ้ยขับรถออกไปเลยเพราะเขากลัวไงตกใจสองคนนี้ค่ะเป็นคลิปอีกมุมหนึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้รถเก๋งสีแดงคันนี้เป็นรถที่เขาเรียกมาผ่านแอปพลิเคชันพอเรียกมาเสร็จปุ๊บสองคนนี้เป็นตุกตุกเจ้าถิ่นไม่พอใจเฮ้ย
ไม่ต้นทำไรนี่
มึงมารับรถตรงนี้ได้ยังไงมารับนักท่องเที่ยวตรงนี้ได้ยังไงตรงเนี้ยถิ่นกูเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้ไม่พอใจค่ะโวยวายพยายามที่จะดึงเปิดประตูให้คนขับเนี่ยลงจากรถให้ได้คนขับก็พยายามถามว่าเฮ้ยคุณจะทำอะไรคือผมเนี่ยมารับนักท่องเที่ยวตามปกติเขาก็ล็อกประตูรถไว้ไม่ยอมลงจากรถแต่สองคนเนี่ยไม่พอใจพยายามที่จะดึงประตูสุดท้ายประตูมันเปิดไม่ได้มีคนหนึ่งตามคลิปกล้องวงจรปิดเดินวนไปข้างหลังไม่แน่ใจในมือเขาว่าถืออะไรหรือเปล่าเพราะเขาทุบทีนึงเนี่ยกระจกข้างหลังรถเนี่ยแตกเลย
อืม
ทางฝั่งพี่คนขับแอปเนี่ยค่ะด้วยความที่เขากลัวว่านักท่องเที่ยวจะไม่ปลอดภัยเขาก็เลยขับรถออกไปจากจุดนี้เลยเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมดูดีๆนะเขาเดินวนมาข้างหลังอะทุบรถทีนึงเนี่ยโอ้แตกไปแบบนี้เลยนักท่องเที่ยวที่อยู่ในรถเนี่ยตกใจมากเลยนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยที่คนขับรถผ่านแอปได้เข้าไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วที่สภ.กำมะลาของภูเก็ต
โอ้โห อืม
อืม
สอบถามคุณเอ็มเนี่ยแหละค่ะเป็นคนขับรถเขาบอกว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยมีลูกค้าเรียกใช้รถบริการผ่านแอปพลิเคชันซึ่งรถของตัวเองเนี่ยขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายพอไปถึงจุดรับพบว่าเป็นลูกค้าชาวต่างชาติสี่คนผู้หญิงสามและผู้ชายอีกหนึ่งคนก็รับขึ้นรถตามปกติเลยหลังจากนั้นกำลังจะขับรถออกมาปรากฏว่าผู้ชายสองคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเข้ามาขวางเคาะกระจกรถด้วยการฉุนเฉียวพยายามที่จะเรียกลงจากรถให้ลงมาเคลียร์
อืม
ไม่ต้นทำไรนี่
จังหวะนั้นเนี่ย ตัวเองรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่าในรถก็มีผู้โดยสารอยู่ด้วยก็เลยไม่ยอมเปิดประตูหลังจากนั้นเหตุการณ์เป็นไปตามคลิปเลยค่ะสองคนพยายามที่จะทุบรถแล้วก็มีการทุบกระจกด้านหลังรถจนได้รับความเสียหาย
โอ้ยเหลือชิ้นเดียวกินไม่หมด
อืม
ตัวเองก็เลยรีบขับรถหนีออกมาจากจุดนั้นก่อนที่จะพานักท่องเที่ยวค่ะ
อิ่มแล้วค่ะยายสิขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่ติดตามยายสิ
ส่งไปพบกับตำรวจเพื่อให้เรียกรถคันอื่นก่อนคุณเอ็มยังบอกอีกว่าตัวเองเนี่ย
ขอให้มีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยนะคะในวันอังคาร
ขับรถติดกับการท่องเที่ยวภูเก็ตมานานมาก
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เลยรู้ดีถึงพฤติกรรมของรถเจ้าถิ่นว่า